สวัสดีครับเราอยู่ที่ตลาดดอนหวายกันนะครับทุกคนวันนี้เราจะมากิน
ว้า ว
อะไรนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายหนับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
โอ้โห
แล้วก็พาเดินเที่ยวในตลาด
ดังมากอันนี้คือเจ้าดัง
นี่เลย
อันนี้เราเปิดกันข้างหน้าเลยอันนี้เป็น
วาร์ปมาที่ดอนหวายเลยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู
อันนี้วัดนะฮะเป็นวัดดอนหวายข้างหลังนี่
ใช่ นี่เลย
ใช่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงตลาด
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันฟึบตอนเดินเข้ามาโอ้ยมาเดินช่วงนี้ดีอย่างหนึ่งเนาะเป็นหน้าหนาวมันก็จะไม่ร้อนมาก
เย็นๆหน่อย
เย็นๆหน่อย
ใช
มาวันหยุด
่
คนก็เยอะนิดนึง
ค่ะวันนี้ก็คือวันเสาร์
เดี๋ยวเราไปดูกัน ใช่วันเสาร์
ใช่ ก็อาจจะคน
นี่
เยอะหน่อย
แวะทำบุญกันได้นะครับทุกคนข้างๆเป็นวัดดอนหวาย ใช่เดี๋ยวเราแวะทำบุญกันนิดนึงเนาะคุณรุ้ง
ได้เลย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
ทองคำเปลว สาธุ
สาธุครับทุกคน
ทอดผ้าป่าแล้วก็ทอดได้ 9:49 นาทีนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านที่นะครับจะประกอบพิธีทอดกันได้ครั้งเดียวพรุ่งนี้ 9:49 นาทีจะเป็นการทอดกฐินสามัคคี ของวัดดอนหวายนะครับ
ฮัลโหลว่า <laughs>
นะคะ
ทำบุญกันนะครับทำบุญกฐินเย้คุณลุง
ได้เลย เอาสีไหนดี
ได้หมดเลยค่ะสีไหนก็ได้
สีนี้ละกันสวย
โอ้
นี่นะคะ ใส่
อืม
นี่เรียบร้อย
สาธุครับ
อุ้ยอุ๊ย นี่
สาธุสาธุ เย้
อันนี้น่ากินนะ
นี่
ไอติมกะทิสด
ไอติมกะทิสด
พ่อชอบมาก แต่เดี๋ยวเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
<laughs> ได้เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันก่อนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
บรรยากาศของที่ตลาดดอนหวายนะคะ ของกินบึม
บึมเลยฮะนี่แค่ส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวเดินเข้าไปอีกมีเยอะเลย
บึมบึมบึม ใช่ปะ
มีของกินเยอะมาก อืม
บรรยากาศนะคะ ถือว่าคนไม่เยอะมากนะ แต่ว่าของกินเพียบ ตลาดสด ของดอง ผักผลไม้ ขนม น้ำ น่ากินมาก ผลไม้เยอะเนาะ
อืม
เจอแล้ว
นี่ฮะถึงแล้วฮะเป็ดพะโล้นายหนับนะครับอยู่ในเจ้าแรกกว่า80 ปี ฮะ
ว้าว
ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันข้างใน นี่
คนจะรวยห้ามไม่ได้นะคะ
อ่า นี่ข้างล่างเขามีทอดมันด้วย
อื ม
โอ้โห มาเราซูมเข้าไปข้างในกันดู
ว้าว
ปึ๊บ นี่ คุณลุง อันนี้คุณลุงเจ้าของร้านใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
คุณลุงหนับใช่ไหมฮะอ๋อนี่ วันนี้มากินวันนี้มาถ่ายหน่อยนิดนึง
ได้
ครับผม <laughs> ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เจอเจ้าของนะคะ
เจอเจ้าของร้านเลยแล้วโอ้โห
แวะทักทายเล็กน้อย
โอเค
ว้าว
อ๋อ
นี่บรรยากาศนะคะ
บรรยากาศร้านนู่นโต๊ะ มา
นี่เมนูนะคะข้างใน
ต้องจดเหรอหรือว่าสั่งได้ นี่นะครับ
มีเรือด้วยนะ
เป็ด ยกเลย เป็ดพะโล
อืมอันนี้คือ
้ เนื้อเป็ดแล้วก็มีเลือดนะ
ว้าว
คน
เลือด
เป็ดพะโล้ในนะ ในเจ้าแรกเลยมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนิดนึงว่า รสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มีน้ำไหม
อืม
นี่เดี๋ยวเป็ด
นี
นี่เป็ดพะโล้
่ น่ากินมาก
จาก นี่ข้าวเปล่ามาแล้ว
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเราจะชิมเป็ดพะโล้ให้กินให้ดูนะครับทุกคน เป็ดพะโล้ จิ้มน้ำจิ้ม
อืม อื้อหือยั่วๆจ้า อืมเลือด
เลือด
เป็นไง
ดี
นี่นะคะ โฟกัสไหมนี่
เป็ดฮัลโหลอร่อย
น้ำจิ้ม
ดี น้ำจิ้มทุกคนถ้าไม่ชอบน้ำจิ้มปรุงกันเองก็ได้นะ เป็นน้ำจิ้มแบบ แต่เป็ดเขาอร่อยแล้วดี ครับผม
ขอบคุณค่ะ
มีทอดมันด้วยที่นี่ทุกคน
อืม
เรากดกล้องลงมานิดนึง
ทอดมันจ้าที่เห็นเขาทอดเมื่อเช้าเมื่อกี้นะหน้าร้าน ดูดีมาก เนื้อเป็ดกับน้ำจิ้มนะคะ
นี่ อืม
นี่
ดูฮะ
งับงับงับ
อืมอ๋อ ดีนะข้าวนี้ดี
กินข้าวกันค่ะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้า อันนี้เส้นใหญ่นะคะ
แม่เขามีถ้วยน้ำจิ้มให้ไหมแม่ เรามันต่อกันที่เส้นใหญ่นะครับทุกคน อืม เราจะชิมน้ำซุปก่อนหนึ่งนะ อืม
อื้อหือควัน ร้อนร้อน
อืม ใช้ได้เลยอร่อย ใส่เพิ่มนิดนึง
นี่
แล้วเส้นใหญ่ที่นี่เขาเป็นเส้นใหญ่คุณนะทุกคนชอบนะอันนี้จะเป็นแบบโบราณโบราณเลย อ่า
อืม
อืม อร่อยครับ
<laughs>
เนี่ยให้คุณลุงชิมมั่ง
กินข้าวกันค่ะ อ่ะ เรายังไม่ได้กินอันนี้เลยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะน้ำซุปก่อนเลย อร่อย กลมกล่อม
อื
ดี
ม
คือลุงไม่ปกติเป็นคนไม่ปรุงอยู่แล้ว
ไม่ต้องใส่พริกไทยเหรอคะ ผมเป็นคนแบบกิน
ปกติเป็นคนไม่ปรุงแต่ว่าอันนี้ก็คืออร่อยเลยไม่ต้องปรุง
แค่โบง อ่ะ
อยากให้ใส่ได้ โอเค
อืม
คลุกเคล้าหน่อยนะคะ นี่แล้วก็ชิมอีกทีหนึ่ง พร้อมเป็ดค่ะ
อืม
อืม
ใช้ได้เลย
ดูสิ
อืม
โอเคไหม
อืม มา เดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ
ตลาดดอนหวายก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่แบบมากับครอบครัวก็ได้เนาะ
อืม
ของกินเยอะ
ส่วนใหญ่จะมาเป็นครอบครัวครับอืมตลาดบ้าน
อืม แต่เรา ใช่
ๆแบบบ้านๆหน่อยใครชอบบรรยากาศแบบบ้านๆของไม่แพงฮะซื้อของมีของเยอะมากขายของ เต็มไปหมด เราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ <laughs>
วิวบรรยากาศที่ร้านนะคะ มีความตลาดน้ำใดๆ
หม้อยักษ์เลยครับทุกคนที่นี่เขาทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดหม้อยักษ์
นี่
ทุกคนครับถ้าสมมติอยากซื้อกลับบ้านนี่เดี๋ยวเรามาซื้อตรงหน้าร้านเขาได้นะนี่มีเป็ดแบบเป็นขายเป็นตัวอย่างนี้นะครึ่งตัวตัวหนึ่งได้หมดเลย
อืม
นี่
ของคุณมอซื้ออะไรกลับคะ
เลือดหนึ่งถุง
เลือดอร่อย
เลือดอร่อยนะฮะ
เป็นแวมไพร์
ครับป่ะ โอ้ดูนี่ คุณพ่อเล่นเวทนะฮะดู ถือสองมือ ของเต็มไม้เต็มมือ
คุณพ่อ
อยากช่วยนะแต่เราต้องถือกล้องนู่นนี่นั่นใช่ไหมป่ะ มาดูกัน เออ โอ้ หอยจ้อปู
อืม
นี่หอยจ้อปู
ไปดูก่อนได้ค่ะ
เอาจ้อปูกล่องหนึ่งครับ
มี100กับ150ค่ะพี่
เอา
มีกุ้งสองอย่างคนได้
อ๋อเอาปูดีกว่าเอาปู100ปู100จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าจะได้กลับมาลองกันใหม่ อ่า ขอบคุณครับ100เนาะเดี๋ยวใช้สแกนจ่าย ผิดอันขนมเปี๊ยะนะครับใครชอบกินพวกขนมไทยโบราณนี่ที่นี่เหมาะมากมีทุกอย่างเลย
จริงจริง
มีทุกอย่างเลย
ขนมโบราณคือเพียบ
ที่นี่จะออกแบบแนวตลาดโบราณโบราณนิดนึงนะ
ใช่ใช่
ใช่ โอ้ อ่า
อืม
ไข่ไข่คงไข่เค็มนะมีทุกอย่างเลย
จริง
นี่ ทอดทอดมันกุ้งนี่ไง
ขนมตาล
นี่ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
ดูน่ากิน อืม หมูกระจก อะไรเต็มไปหมด นี่
ห่อหมก
ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะขายแต่แบบอาหารหนักๆอะ พวกหนักๆไทยโบราณอะไรแบบเนี้ยฮะ
ใช่
คือแบบ
เหมือนเป็นตลาดในยุคก่อน
ใช่
ซึ่งเขาก็จะเอามาใส่แพคเกจจิ้งให้แบบดูดีหน่อยแล้วก็
มี
ให้เราแบบได้เลือกมีหลายร้านขนมไทยโบราณ
ใช
ขอ่งกินแบบ ในยุค
นี่ดูหม้อเป็ด
โอ้ my god
เลอ ใหญ่จริง อ่า
ค่อยๆเดินนะคะ ระวัง <laughs> ทางเดินจะเดินแบบ
อืม
เขาก็ปูขึ้นมาเนาะ กันน้ำท่วม้
โอ
มีมะพร้าว ขนมผิง
ขนมผิง
ในยุคนึกถึงตอนเราเด็ก
เด็กๆ
ใช่ เนี่ยของเล่นของเล่นในยุคนั้น
<laughs> เออ ไปค่ะจ้ะเดิน
ข้าวราดแกง
เวลาเดิน เวลาเดินที่นี่ก็คือดูทางอ่ะดูข้างล่างดูทางเดินนะมันจะลำบากนิดนึง
<laughs>
โอเคครับ
นี่อันนี้เหมือนกันน้ำท่วมนะคะ
ใช่กันน้ำท่วม
เพราะว่าเหมือนเขาอยู่ติดแบบว่า
อยู่
แม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย่
ใช ใช่
ทำให้บางทีฝนตกก็
ใช่เลยแล้วเค็มปลาทูทอด แคบหมูอะไรเงี้ยแบบจะคล้ายๆกันหลายๆร้านก็ลองเลือกกันดู
อืม
ไม่ต้องห่วงนะมีอีกเป็น10 ล้านเหมือนกันอย่างเงี้ย
<laughs> ลองเลือกดูได้
ลองเลือกดู
เทียบราคากัน
ตาดีได้ตาไม่ดีก็ได้เหมือนกันเพราะมีหลายร้านมาก
ค่ะ
ใช่
เดินงงๆก็ได้ต้องได้สักร้านแหละ
ใช่ ต้องได้สักร้าน
นี่ส้มโอ
นี่
ส่วนใหญ่ผลไม้ก็เยอะ ส้มโอเหมือนเป็นที่ขึ้นชื่อของ อัมพวาอะไรอย่างงี้เนาะเฮ้ยเรานี้อยู่เราไหนนะ
ฮะ
เราอยู่ที่ไหนนะ
ดอนหวายครับไปอัมพวาแล้ว
ส้มโอ
<laughs> มันค่อนข้างเบลอๆนิดนึงครับคนมันเยอะ
เบลอว่ารักแถบ
เอ้ยอันนี้ไม่เล่นผ่าน นี่มีวุ้นเป็ดด้วยเอาไหมเอาไหมวุ้นเป็ด
วุ้นเป็ด
เราชอบวุ้นเป็ด
นี่น้อน
นี่เอาวุ้นเป็ดอันหนึ่งฮะ กล่องหนึ่ง เมื่อกี้เราเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายหนับมาเราต้องมาต่อด้วยวุ้นเป็ดครับ
แล้วเราไปกินวุ้นเป็ดต่อเดินกลับท่าเป็ด
เนี่ยกับ ตอนนี้ไม่ใช่เป็ดแล้วเป็นหมู อ้วนเป็นหมูแล้วฮะทุกคน
หมูอ้วนที่แข็งแรงนะคะ
ใช่
มาแล
ขอบคุณค้รับ
ว
นี่อ่ะเป็ด โอนจ่ายได้ไหม
ค่ะ092ค่ะเบอร์พร้อมเพย์จ้ะ
เป็นแบงค์อะไรเอ่ย
เบอร์พร้อมเพย์ค่ะ พร้อมเพย์ ได้มาแล้ว
นี่มีน้ำกระเจี๊ยบด้วยนะทุกคน
นี่
น้ำกระจงน้ำกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบขวดละเท่าไหร่ครับ จ้ะเอาขวดหนึ่ง
Shopping time
ใช่ shopping time ฮะชอบกินน้ำกระเจี๊ยบ
อืม
20 บาท มีโอนจ่ายได้ไหม
มีเงินสดนะ ตอนนี้คุณผู้ชายจอยมากนะคะจอยจอย
นี่ เราจะไปต่อนะฮะ ทุกคนคนเยอะนิดนึง
นี่ดูคน
คนเป็นผัก
<laughs> นี่น้ำผึ้ง เฮ้ยคือของเยอะ
นี่ น้ำพงน้ำผึ้ง น้ำตาลมะพร้าวมีหมดทุกอย่างมะม่วงกวน
ว้าว
เยอะมาก
ขนุนทอดกรอบโอ
นี่ดูเนื้อน้ำตาลคุณป้าก่อน
้อันนี้คืออะไรคะ
น้ำตาลตะกรวด
อืมสวยมากเลย
ครับ ว้าว ดูดีมากคุณป้า
ขอบคุณนะคะ
ครับผม นี่มีส้มโอผลไม้นี่มีครบทุกอย่าง
ส่วนใหญ่ผลไม้ที่เยอะก็จะเป็นส้มโอกับมะพร้าวนะคะ
ใช่ มีครบทุกอย่างเลย
เหมือนอาจจะเป็นแบบบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
แล้วก็ส้ม
ถ้าต้องการอยากจะหาอะไรแบบ เขาเรียกไงโบราณโบราณกินหรือว่าแบบอาหารไทยอ่ะมาที่นี่เลย
อืม
นี่ครบทุกอย่างเลยจะเป็นน้ำพงน้ำพริกเธอดูนี่
ใส่บัว
น้ำพริก
จริง
อะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกอะไรมีหมดเลย นี่ ผักสดมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงก็มีฮะ
สวยมากเรียงดูดีเนาะ
โอ้โห ดูดีว่ะดูไอ้มะม่วงเนี่ยสวยมาก
ดูดิเขาจัดชุดสับหวานจ้า
โอ้โห นี่
สับปะรดสับปะรด
สับปะรด ทุกอย่างเลยครับ
มีจุดให้อาหารปลาด้วยนะคะ
นี่มีที่ให้อาหารปลาด้วยจริงว่าไปดูกันหน่อยดีกว่า
ไปดูหน่อยเนาะ ไปดูหน่อยไปดูหน่อย
แล้วเรามีตังค์เหรอ
เรามีเหรียญอะ เราไปดูเฉยๆไหม
<laughs> ได้ ปลาแถวนี้คงอิ่มแล้วฮะ
<laughs> สังคมไร้เงินสด
เธอมาที่นี่ก็พกเงินสดไว้จะดีนะมันจะเร็ว
ใช่
นี่ มี
ตลาดดอนหวาย
ตลาดดอนหวายจริงๆแล้วมีที่ให้แบบนั่งเรือ
ใช่ใช่
นู่นนี่นั่นด้วยเราถอดแมสนิดนึง
แอค โอเค
มาเรามาพูดหน่อย
คือ activity ที่นี่นะคะเขาก็จะมีแบบว่าให้ล่องเรือถ้าตอนเย็นๆมืดๆหน่อยเหมือนจะมีดูหิ่งห้อยด้วยนะ
ให้นั่งเรือ อืมใช่นี่ออกไป ให้นั่งเรือ
ใช่แล้วก็ไหว้พระ
ใช่ไหว้พระมีวัดมีศาลเจ้า
อืม
เยอะแยะไปหมด
ใช่นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนที่เขามีน้องปลากันหน่อย ก็คือตรงนี้แหละ
ใช่ ใช่ก็คือคนเขาซื้อขนมปังมาใช่ไหมแล้วเขาก็มาให้อาหารกันตรงเนี้ยแต่ผมว่าปลาคงอิ่มแล้วดูดิปลาหูแต่ปลาเยอะมาก
อืม เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ว้าวปลาเยอะมากน่ากลัว เป็นปลาดุกอะ
โอ
รู้ตกใจ
้ตัวใหญ่เนาะ
ตกใจ นึกว่าตัวอะไร
ตกใจตกใจ
ใจเท
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ง่าย
เนี่ยนะคะเขาก็มาให้อาหารปลากัน
ใช่
แต่น้องดูไม่ค่อยหิวเนาะ ดูตัวใหญ่ด้วย
เหรอ
โอเค
โอ้โหแต่ตัวใหญ่มาก
อืมตัวใหญ่จริง
ปลาเยอะจริงๆนะฮะ
ตัวใหญ่มาก
อืม
สงบนะ
พอไม่
วันนี้อากาศ
มีคนปุ๊บก็คือสงบทันทีเลยครับ
ใช่มีกอ
มีกรอบเยอะแยะเลยดูหลายสี
อื
สีสันสวยงดงามมีทองม้วนมีอะไรขนมผิง
ม อืม
เยอะไปหมดเลยนะครับ
ไอติมกะทิ
ไอติมกะทิของมหาชัยหรือเปล่าทุกคนเชลชวนชิมด้วยนะนี่
สูตรโบราณ ดอนหวาย
ดูหน้าตาน่าเชื่อถือมากนะครับทุกคน
จัดสักหน่อยปะหนึ่ง
ดูท่าทางดูหน้าดูดีมากเลย
อันนี้ต่อแถวอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ต่อแถวอยู่ครับ
<laughs>
ครับผม
อ๋อค่ะ
นี่ กำลังต่อแถวกินไอติมกะทิกันอยู่นะครับ
ปึ๊บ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 
ใช่
ติ๊ง
นี่มีดารามากินด้วยนะเนี่ย
เราเหรอ
นี่
อ๋อ
เออ
นี่ดารา
มีดาราเขามากินนะ
มีโคน25ถ้วย25นะคะ
แล้วก็ถั่วแดง
มีเครื่อง
ครับ
ท้าให้ลองสุดยอดอร่อย เปียกไอศครีมกะทิสด รับออกงานด้วยนะคะ
ได้เลยได้เลยขอบคุณครับ
โดนไปหนึ่ง
โดนไปหนึ่งฮะขอบคุณครับ
ว้าว
โอ้น่ากิน
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้
ช้อน นี่ว้าว
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
หยิบช้อนนะคะ
มาเลยครับขอบคุณครับ นี่
นี
ไอติมกะทินะครับนี่ข้างบนนี่ไม่ใช่ถั่วนะข้างบนเป็นมะพร้าวขูด
่ อืม อุ้ยไฮโซ
เป็นมะพร้าวเผาขูดดูดีมากเดี๋ยวเรา
อ่ะ จริงไฮโซมาก
ชิมกันเลยดีกว่า ดูดีเพราะว่าโบราณนี้หายากแล้วมีมะพร้าวเผาขูด
นี่
นี่ดู
ว้าว
เน้นๆเลยนี่เน้น
งับ อืมแสงออก
ๆอืม อืม อร่อย ถ้าใครอยากกินนี่บอกได้เลยนี่
อยู่ด้านหน้าศาลา
อยู่หน้าศาลา
นะคะศาลาประชาศรัทธา
อืม
แล้วก็ตรงข้ามร้านกบกาแฟสดนะคะ ชื่อเปียกไอศครีมกะทิสูตรโบราณ
อร่อยมาก คือเนื้อมันละเอียดมากนะครับมันเนี่ย
อยากชิมมั่งอ่ะ
ถ่ายรูปก่อน
<laughs> โอเคโอเค
ถ่ายรูปนี่ถ่ายรูป นี่นะครับ วันนี้มาตลาดดอนหวายก็ได้ของกินเต็มเลยนี่
อืมนี่นะคะ
เยอะมากแบบถือไม่พอนี่คือแค่นิดเดียวนะ
ใช่อันนี้ยัง จริงๆอันนี้ยังไม่ได้เยอะมากนะ
ฝากคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ถือไปแล้ว
ใช่ ถ้าใครแบบเป็นสายเดินชอบเดินตลาดสดหรือตลาดโบราณอะไรเงี้ยคือตอบโจทย์
เยอะมาก อืม
แล้วก็น่าจะได้ของติดไม้ติดมือกลับไปนะคะของเยอะมาก
อือฮึ
มีผลไม้ มีของดอง มีเป็ด มีปลา มีอะไรทุกอย่างขนมโบราณอะไรอย่างเงี้ย
อืม วันนี้ที่แนะนำก็มี ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายหนับแล้วก็มีไอติมกะทิอันนี้อร่อยมาก
เอออันนี้ดีจริง คือรสชาติผู้ดีมากไม่หวานเกิน
ดี
อร่อยแนะนำให้มานะคะ
อืม ใช่ครับ
ใช่ก็แล้วก็ได้มาทำบุญด้วยเนาะสำหรับ
อืม
ตลาดดอนหวาย
ใช่เลย
เดี๋ยวเราหลบรถหน่อยนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวจะโดนเขาชน
อือฮึ
โอเค ก็ that's it for today นะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากให้เราไปไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่ต่อไปนะคะ จะเป็นที่ไหน ไว้เจอกันค่ะ
บายบาย เหนื่อยมากครับทุกคน
นั่งใต้ต้นไม้นะคะ พัก
พัก
ไอติม
ซื้อของมาเยอะมาก ถ้าใครเป็นสายแบบ ชิลๆแต่ว่า ผมบอกได้เลยว่าที่นี่ก็ใช้ energy นิดนึงนะ ถ้าแบบ ใครมาแล้วแบบ
คือมันคนละ feel แบบเดินห้าง
ใช่
มันจะเป็น feel แบบ เจาะแจ๊ะหน่อยตลาดสด
ใช่ ใช่แล้ว
ของหลากหลายแล้วก็ของกินเน้นสายกินอะ
ของกินเยอะมาก
สายแบบของกินน่าจะชอบ
ใช่
แล้วก็ราคาถูกด้วย อันนี้คือ หมดไป100เท่าไหร่อันนั้น100 150
คือไม่เกิน400-500คือแบบได้ของเต็มมืออะ
170 คืออยู่ ใช่
ได้ของเต็มมือเลย
เราก็เมื่อกี้ไปกิน
ใครอยากกินเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะ
เออ
กินกัน5 คน500 บาท
500กว่าบาท
500 กว่าบาทเองเป็ดหนึ่งจานก๋วยเตี๋ยวคนละจาน
คือแบบ เดี๋ยวนู่นนี่นั่นเออใช่มีทอดมันมี
มีเลือด
เลือดพิเศษอีกโอ้โห
หนึ่งจาน 500 กว่าบาท5 คนก็ตกคนละ100ประมาณ100นิดๆคือประหยัดแล้วก็ถูกและดีเอาอย่างนี้ดีกว่ามาที่แบบ
อืม ใช่ใช่
มาเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างแล้วก็แบบอุดหนุนคนไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านด้วย
อืม
ก็แนะนำให้มานะคะ
ใช่เลย
นอกจากไปเดินเที่ยวห้างก็มาเดินเที่ยวตลาดน้ำกันได้นะคะ
รับรองว่าเปลี่ยน
สนุกดี
feel
ใช่ค่ะพาแฟนมาพาเพื่อนมานะคะวัยรุ่นชิคๆเก๋ๆนะคะ
ใช่ อืม
ทานอาหารไทย
แล้วถ้าครั้งหน้าพวกเราจะไปเที่ยววัดไปเที่ยวตลาดไหนอี่ก
ใช
เนาะ
อืม
จะได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูว่าอันไหนน่าสนใจกว่ากันเดี๋ยวเราจะบอกนะ
ใช่คือวัยรุ่นก็ไปเที่ยวที่อื่นได้แบบ
ใช่ออกจากห้างบ้างนะครับทุกคนถ้าพวกคุณออกจากห้างแล้วจะได้รู้ว่ามันจะมีอีกหลายอย่างที่มันน่าสนใจเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะเพราะเดินแต่ห้างตังหมดค่ะ
ใช่ ตังค์หมดนะฮะ
แพงค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะก็ช่วงอากาศหน้าหนาวเนอะแบบปลายปลายคริสต์มาสแนะนำให้ลองออกเอาดอ
ใช่ outdoor outdoor
ดี โอเค
สุด ถ้ายังไงอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้
โอเคค่ะ
วู้เจอกันใหม่วัดอยู่นะครับทุกคน <laughs> แต่ผมไม่ไหวแล้วผมต้องมา เก็บของบนรถ ให้คุณลุงถ่าย
ค่ะมา <laughs> มา อุ้ยของเยอะมาก
ของเยอะมาก
นี่คือยังไม่หมดนะคะ
คุณแม่เดี๋ยวมาอีก
ยัง
โอ้ my god
จอยสุด